สวัสดีครับนี่พาติวโจทย์คณิตศาสตร์ ONET ป .หก กันต่อนะครับ เรื่องเศษส่วนและทศนิยมนะครับถ้าพร้อมแล้วก็เปิดเอกสารไปหน้าที่ห้านะครับ ต่อไปเป็นข้อที่สาม โจทย์บอกว่า สิบเอ็ด เศษ สิบเอ็ด ส่วน หนึ่งร้อย ลบด้วย หนึ่ง เศษ หนึ่ง ส่วน สิบ มีค่าเท่ากับข้อใดครับ ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ความจริงข้อนี้ครับมีหลายวิธีนะครับอ่าเดี๋ยวครูจะพาทำอีกวิธีนี้ก็แล้วกันนะครับอ่าขอลอกโจทย์แล้วกันอ่าสิบเอ็ด เศษ สิบเอ็ด แล้วก็ส่วนด้วยหนึ่งร้อย ลบด้วยหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสิบนะครับ อ่าเพื่อความเข้าใจนะครับ จะแยกนะครับ อ่าจำนวนคละนะครับสิบเอ็ด เศษสิบเอ็ดส่วนหนึ่งร้อยนะครับจะแยกเป็นสิบเอ็ดบวกด้วยสิบเอ็ดส่วนหนึ่งร้อยนะครับจำนวนคละก็คือจำนวนเต็มบวกกับเศษส่วนนะครับใส่วงเล็บไว้นะครับเพื่อความเรียบร้อยลบด้วยจำนวนด้านหลังครับหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสิบก็แยกเป็นจำนวนเต็มหนึ่งบวกด้วยเศษหนึ่งส่วนสิบนะครับ ต่อไปนะครับก็เปลี่ยนนะครับสิบเอ็ดส่วนหนึ่งร้อยให้เป็นทศนิยมนะครับก็จะเป็นสิบเอ็ด บวกด้วยนะครับส่วนที่หนึ่งร้อยนะครับเป็นทศนิยมสองตำแหน่งนะครับก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง นะครับ ลบด้วยในวงเล็บอันนี้หนึ่งนะครับบวกด้วยเศษหนึ่งส่วนสิบนะครับก็จะเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนะครับก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ก็จะรวมกันได้นะครับ เป็นสิบเอ็ดแล้วก็จุดหนึ่งหนึ่งนะครับลบด้วย หนึ่งบวก ศูนย์จุดหนึ่ง จะได้เป็น หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ สุดท้ายแล้วนะครับก็มาลบกันนะครับ ต้องตรวจสอบก่อนนะครับว่าตำแหน่งเท่ากันหรือยังบังเอิญว่าตำแหน่งข้างหน้ามีสองตำแหน่งด้านหลังมีหนึ่งตำแหน่งก็เติมศูนย์ที่ตัวข้างหลังครับเพื่อให้ตำแหน่งมันเท่ากันนะครับงั้นก็ลบเลยนะครับถ้าลบแนวนอนได้ก็ลบเลยนะครับก็จะได้เป็น อ่าหนึ่งนะครับศูนย์แล้วก็จุดนะครับศูนย์แล้วก็หนึ่งนะครับ อ่าดังนั้นคำตอบก็คือ สิบจุดศูนย์หนึ่ง นะครับก็คือข้อที่หนึ่งนี้นะครับ ข้อนี้ก็ไม่ยากนะครับหวังว่าจะทำได้ทุกคนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ